กลับมารับชมข่าวกันต่อค่ะในช่วงนี้ก็พาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อมค่ะพี่อุ้ยที่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ใกล้ที่จะมาถึงแล้วค่ะ
ครับ
ไปดูเรื่องของนักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนะคะที่มีภูมิลำเนาอยู่ในภาคอีสานค่ะได้เตรียมเดินทางมาเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์นะคะโดยบรรยากาศที่บขสสามขอนแก่นเนี่ยก็พบว่าตั๋วรถโดยสารนะคะที่วิ่งระหว่างกรุงเทพมหานครถึงจังหวัดหนองคายเนี่ยช่วงสงกรานต์ห้าสิบเที่ยวถูกจองเต็มทุกเที่ยวแล้วค่ะ อีกเพียงไม่ถึงสัปดาห์นะคะก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะผู้สื่อข่าวนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศค่ะการเตรียมความพร้อมของบรรดาบริษัทรถโดยสารประจำทางที่วิ่งระหว่างภูมิภาคเนี่ยภายในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดขอนแก่นแห่งที่สามค่ะซึ่งก็มีประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยที่เข้าไปทำงานในพื้นที่กรุงเทพและก็ปริมณฑลเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนาค่ะเพื่อมาร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลสงกรานต์และเยี่ยมเยือนครอบครัวรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นซึ่งปีนี้ค่ะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ก็ทำให้ขณะนี้นะคะตั๋วรถโดยสารของบริษัทชั้นนำเนี่ยถูกจองจนเต็มแล้วทั้งขากลับแล้วก็ขาไปค่ะ
ซึ่งทางนางสาวเครือวันนาเมืองจันทร์นะครับพนักงานจำหน่ายตั๋วรถโดยสารบริษัทนครชัยแอร์จำกัดเปิดเผยว่าขณะนี้ตั๋วรถโดยสารที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครมาลงที่บขส.ขอนแก่นก่อนจะเดินทางต่อไปยังจังหวัดภาคอีสานเช่นอุดรธานีหนองบัวลำพูและก็หนองคายระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนนะครับซึ่งเป็นการเดินรถตามปกติจำนวน ห้าสิบ เที่ยวเนี่ยถูกจองเต็มหมดทุกที่นั่งแล้วนะครับเช่นเดียวกับการเดินทางในช่วงขากลับเข้ากรุงเทพมหานครระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด เมษายนก็ถูกจองเต็มแล้วทุกที่นั่งและก็ทุกเที่ยวเช่นกันไม่ว่าจะเป็นที่นั่งแบบ Gold Class และก็ First Class ครับซึ่งทางบริษัทยังไม่ได้เตรียมเพิ่มเที่ยววิ่งรถนะครับเนื่องจากว่าต้องรอประเมินสถานการณ์แล้วก็จำนวนผู้โดยสารที่จะเดินทางในช่วงก่อนและก็หลังเทศกาลสงกรานต์ก่อนครับ
ก็ต้องติดตามกันนะคะว่าจะมีการเพิ่มเที่ยวรถโดยสารหรือไม่ค่ะก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์ก่อนว่าจะมีคนเดินทางมากน้อยแค่ไหนค่ะพี่อุ้ย
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบว่าเดินทางสะดวกสบายรถทัวร์นะครับก็คือขึ้นปุ๊บมาลงที่บขส.ได้เลยแล้วก็ต่อรถกลับบ้าน
ค่ะ อ่า ใช่ อ่ะซึ่งจังหวัดขอนแก่นก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางในหลายๆจังหวัดที่จะสามารถเดินทางไปต่อกันได้ค่ะ
นะครับ อ่า ครับผม